วันนี้เราจะผัดหอยเชลล์นะคะ ทุกคน หอยเชลล์สดๆเลยมีไข่ด้วยนะคะ นี่ที่เราเตรียมไว้ก็พริกกระเทียมนะคะ ทุกคนเอาไปสับๆ เตรียมซอสไว้ด้วยนะคะ ทุกคน เขาบอกว่า ผัดไฟแห้งๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนลองทำครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนรอดูนะคะ ผัดหอยเชลล์พริกพริกกระเทียมอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน นี่ไข่เยอะเลยอ่ะ เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะนะคะ ทุกคน เราก็คั่วพริกกระเทียมให้หอมๆกันนะคะ ทุกคน วันนี้เราสับเอานะคะ อันนี้ก็คือแบบเราเร่งรีบอะทุกคน บางคนเขาก็แยกกระเทียมไปคั่วกระเทียมก่อนแล้วค่อยใส่พริกอย่างเงี้ยนะ แต่เราสับรวมกันไปเลย อื้อหือ กลิ่นพริกแกงจินดานี่ กลิ่นมันแห้งมากเลยทุกคน เขาบอกว่าต้อง ต้องไฟแห้งๆนะคะ เห็นแก๊สเรียบร้อย ใส่ลงไป <coughs> หอมมากๆ เครื่องปรุงรสก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนน้ำมันเอาซอสฝาเขียวน้ำมันหอย ใครชอบผงโนก็ใส่ลงไป เอาทำไม ไฟมันดับอ่ะ
ถามอย่างน้องหนุ่มก่อนนะ
คนมันไม่เหมือนผัดแล้วนะ มันเหมือนแกงแล้วนะทุกคน น้ำหอยมันเยอะ เสร็จแล้วก็เราโรยต้นหอมลงไปนะคะ ทุกคน นี่ต้นหอมเราก็ซอยซอยเล็กๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ผัดหอยเชลล์ครั้งแรกของเรา ก็น่ากินอยู่นะ ก็น่ากินอยู่นะคะ ทุกคน อือหือ แต่รสชาตินี้จัดจ้านมากๆ เพราะว่าเราใส่พริกเยอะนะคะ ว้าว ผัดหอยเชลล์ครั้งแรกของเรานะคะ ทุกคน ทานด้วยกันนะคะ